ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระรัตนตรัย ด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้า เจตนาในการทับคลิปขึ้นมา เพื่อเล่าและแชร์ประสบการณ์ของตัวเองโดยตรง ปฏิบัติแนวสติปัฏฐานสี่ พื้นฐานแรกเริ่มกับการดูยุบพอง และการกำหนดคำภาวนา สิ่งใดที่ตัวเองได้ประสบพบเจอ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรค และเครื่องขวางกั้น สิ่งใดที่เป็นความหลงผิด เข้าใจผิด ด้วยความไม่รู้ ทำให้ล่าช้าและเสียเวลาก็นำมาเล่า เพื่อประโยชน์กับผู้ฟัง ไม่ได้รับรายได้ใดๆจาก YouTube เป็นภาษาสื่อแบบบ้านๆ เป็นภาษาตามความเข้าใจของตนเอง สื่อออกมาจากใจ ไม่เคยได้เรียนหรือมีความรู้เกี่ยวกับภาษาธรรมใดๆเลย เป็นภาษาสื่อที่เรียนรู้จากการปฏิบัติของตนเองโดยตรงล้วนๆ ให้ด้วยหัวใจของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความศรัทธาเชื่อมั่น ในพระพุทธเจ้าจึงมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติตาม เพื่อการหลุดพ้นจากการเกิด ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระรัตนตรัย ด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้าเจ้าค่ะ กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมพระรัตนตรัย ด้วยความเคารพเหนือเศียรเกล้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพูดเรื่องเสียเวลา ทุกวันเนี่ยเราใช้ชีวิตกันอย่างน่าเสียดายนะคะ เวลาที่มันมีอยู่ทุกลมหายใจเราเนี่ย เรามัวแต่ไปรับรู้แต่สิ่งที่อยู่ภายนอกกายเราเนี่ย อย่างวันนี้มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาชอบส่งข้อความมาให้เรื่องฟ้าถล่มดินทลาย การเปลี่ยนแปลงของโลก น้ำจะท่วมกรุงเทพ ทุกทุกอย่างที่มันเป็นข่าวสารที่อยู่ภายนอกอะ นี่ก็เลยบอกว่า อย่าไปปรุงแต่งฟุ้งซ่านกับข่าวที่มันได้ยินเลย อันเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นความเสื่อมของธรรมชาติ มันก็เหมือนร่างกายเรานะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โลกใบนี้ก็เหมือนกัน เมื่อธาตุใดธาตุหนึ่งที่มันไม่สมดุล มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันเยอะไปที่มันน้อยไป ฝนเยอะไปน้ำก็ท่วม ฝนน้อย น้ำก็แห้ง เห็นไหม มันมีแต่การเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไปเอาสิ่งที่มันอยู่ภายนอกกายเราเอามาทุกข์เนี่ย มันเสียเวลานะคะ มันเสียเวลาในการใช้ชีวิตอยู่เนี่ย เราหันใช้เวลากลับมาสำรวจดูนะคะ ทุกๆวันเนี่ย เราได้ยินข่าว พ่อข่มขืนลูก เราวิ่งเข้าไปตัดสินแล้วนะว่าพ่อไม่ดี แต่เราไม่รู้หรอกว่าวิบากกรรมเขาทำกันเช่นไรมา เขาฆ่ากันมา เขาข่มขืนกันมา เขามาชดใช้กันอะเราไม่รู้นะ เราเข้าไปพิพากษากัน เพราะในสิ่งที่เราคิดเราเข้าไปตัดสินชีวิตของคนอื่น นี่แหละมันเป็นการใช้ชีวิตอย่างประมาท ด้วยความไม่รู้ของพวกเรานี่แหละ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่ถูก มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คือไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีหน้าที่รู้หน้าที่ฟัง แต่ไม่เข้าไปตัดสิน เมื่อใดที่เข้าไปตัดสินผู้ใดก็แล้วแต่ สิ่งนั้นน่ะ มันมาเป็นของเราแล้วนะ เราเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอะ ทุกคนต้องเฝ้าระวังกายระวังใจตัวเองนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ที่อยู่ในชีวิตประจำวันพวกเรา วันหนึ่งเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ย เรานั่งอยู่เฉยๆอะ ใจเรายังไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย มันยังนึกย้อนไปในอดีตเลย นั่งนั่งอยู่นึกไป ว่าเมื่อ สองปีที่แล้วเคยทะเลาะกับสามี สามีเคยว่าให้เราน้อยอกน้อยใจนั่งน้ำตาไหล เสียอกเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมา ทั้งๆที่ตัวเองนั่งอยู่เฉยๆนะตอนนี้นะ แล้วเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งสองปีแล้วนะ ดูสิ มันพาเราหลงไปอะ เราลองย้อนดูสิคะเนี่ยว่าปัจจุบันขณะเราทำอะไรอยู่นะ เรื่องมันผ่านไปสองปีแล้ว พอเห็นสามีแล้วโกรธทีเนี้ย เพราะอะไร มันถูกสัญญาตัวเก่า นี่แหละที่วิเคยพูดว่า เราฝึกมาเรียนรู้การทำงานของกาย การทำงานของใจเราเนี่ยแหละ เราจะได้รู้ไงว่าขั้นตอนในการทำงานก็เป็นเช่นไร เราจะได้ไม่หลง หลงไปสร้างภพสร้างชาติ หลงไปโทษคนอื่น เมื่อใดที่เรายังเห็นตัวเองดีอยู่นะ แสดงว่ายัง ยังไม่ถูกต้อง ยังไม่เข้าสู่เส้นทางนี้ เพราะว่าอัตตาเราเต็มหัวเลย ตัวตนความยึดมั่นถือมั่นว่าเราดีเราเป็นเราเก่งเราใช่ เต็มหัวเลย เรายังไม่เห็นตัวเอง ว่าเราไปยุ่งกับเขา ว่าเราไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นทุกข์ บางคนอะ เล่าให้ฟังว่าอยู่กับครูบาอาจารย์คนนี้มาสองสามปีแล้ว ใช้งานอย่างเดียวเลย ไม่เคยได้อะไรเลย จากการปฏิบัติธรรม คนอื่นเขาปฏิบัติกัน แล้วเราก็ต้องมานั่งทำงานโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย อย่าสำคัญตัวผิดนะคะ ให้มองย้อนกลับมาดูตัวเองสิว่า ขณะที่เราทำงานน่ะ ทำไมเราไม่เจริญสติล่ะ ทำไมเราไม่ทำความรู้สึกตัวล่ะ ทำไมเราไม่หันมาสำรวจตัวเอง ใจตัวเองล่ะ นี่ปฏิบัติธรรมภาวนามันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ท่า มันไม่ได้ว่าจะต้องนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมอย่างเดียว ท่าไหนก็ได้ ขอให้เราเข้าใจ ครูบาอาจารย์สอนให้รู้สึกตัวเนี่ย เราทำงานเราก็รู้สึกตัวได้ อย่างวิเองเนี่ย สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตวินะ วิน่ะ ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณอาชีพนวด ขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้วิได้ ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เรียนรู้คือเรียนรู้ตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้สันดานนิสัย ที่เราพอกพูนที่เราสะสมมาจากในอดีตเราไม่เคยเห็นเลยเมื่อก่อนวิก็เป็นแบบทุกๆคนนะคะ เฝ้าโทษผู้อื่น เฝ้าโทษผู้อื่น เฝ้าโทษพ่อแม่ พ่อแม่ แม่เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก พ่อไปมีภรรยาใหม่ ชีวิตมันว้าเหวมันโทษว่าคนอื่นเขาทำกับเรา แล้วโทษโชคชะตา แต่วันหนึ่งที่มันได้มาเจริญสติเนี่ย ได้มารู้อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย เจริญไปทีละก้าวละก้าวละก้าว มันเริ่มเข้าใจในการใช้ชีวิต ว่าเออ มันคือผลของการกระทำของเราทั้งหมดนี่นา การที่เราจะต้องมาเจอเพื่อนที่มันชอบว่าชอบนินทา ชอบทำร้ายเราเนี่ย ทำร้ายเราด้วยจิตใจเนี่ย เพราะเราเคยสร้างวจีกรรมไว้กับพวกเขาทั้งหลายนี่แหละ วันนี้เราต้องมาชดใช้ เรายอมรับการกระทำของเราในอดีต ยอมรับแล้วทำยังไงคะ ยอมรับ แล้วให้อภัย ให้อภัยโดยที่เราจะต้องใจเราต้องต้องยอมจริงๆอ่ะ ยอมว่าเออ เราเคยทำมาเนาะ อย่างที่วิเคยบอกเสมอ วิชอบพูดคำว่าขอบคุณความทุกข์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้วิทุกข์ ทำให้วิได้เห็น แต่ตอนนั้นอ่ะ กว่ามันจะคิดได้แบบนี้มันใช้เวลานะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาเฝ้าสำรวจตัวเองนี่แหละ วันหนึ่งที่เรามานั่งเนี่ย พอเราได้เห็นแล้วเราจะเห็นความเลวของตัวเอง เมื่อใดที่เรายังยกย่องตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองเก่ง มันยังไม่ถูกเส้นทางนะคะ มันยังหลงตัวเองอยู่ มันยังหลงในสังขาร ยังหลงในความดี ยังยึดติดใน ยึดมั่นถือมั่น เข้าไปตัดสิน แบบลำเอียงด้วยนะ เวลาเรา เวลาเราตัดสินใครเนี่ย เราจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน เขาทำถูก แต่เราว่าผิดมันก็ต้องผิด เขาพูดไม่ดีคือไม่ถูกใจเรา ก็แสดงว่าพูดไม่ดี อันเนี้ยเราตัวเราเป็นมาตรฐาน เป็นตาชั่ง สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เราสร้างภพสร้างชาติ เราใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆ อย่าได้เสียเวลากันอีกเลย ทุกลมหายใจเนี่ย ทุกย่างก้าวของชีวิตเนี่ย ทุกวินาทีที่มันหายไปจากชีวิตเราเนี่ย กลับมาปลุกตัวรู้ได้ให้ตื่น มาเฝ้าสังเกตใจตัวเองดูสิ เวลาเราได้ยินเสียงมันมากระทบเนี่ย เราวิ่งเข้าไปยึดเสียงนะ ไปยึดเอาสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นเรา เราถึงได้ทุกข์ เรารักอะไร เราก็ยึดในสิ่งเหล่านั้นแหละ เราเข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ใช่หรือไม่ใช่ ถูกต้องหรือผิด มันไม่ได้อยู่ที่เรานะ มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ มันไม่มีใครผิดใครถูกอะทุกคนต่างมีมาตรฐานของตัวเอง เพราะทุกคนเอาตัวเองเป็นมาตรฐาน เป็นตราชั่ง ความเป็นจริงแล้วมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ ถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจเขา ถูกใจเขาแต่ไม่ถูกใจเรา เราเอาความพอใจมาเป็นหลัก ความพอใจความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสิ่งนั้นน่ะมาเป็นเกณฑ์มาตรฐาน มนุษย์เรานะ เวลาเราตัดสินใจจะทำอะไรนะ มันจะเข้าข้างตัวเอง มันจะมองไม่เห็นแล้วความผิดของตัวเอง มันจะไม่เคยเห็นเลย อย่างที่พี่เคยพูดเมื่อกี้ว่าไปปฏิบัติธรรม เราโทษว่าครูบาอาจารย์เนี่ยสอนได้นะ สอนให้บรรลุธรรม ครูบาอาจารย์หัวใจครูบาอาจารย์ทุกท่านนะนะ ท่านปรารถนาให้ทุกคนพ้นทุกข์ก็แหละ ถึงได้สอน ถึงได้บอก ถึงได้มาแชร์ ถึงได้มาเล่า แต่คนที่ทำคือตัวคุณเอง ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านชี้ช่องทางแล้ว แต่เราไม่เข้าใจ เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ต่อเนื่อง และเราไปโทษกับครูบาอาจารย์ นี่แหละ สร้างภพสร้างชาตินะคะ ต่อไปให้ระวังกายระวังใจกันนะคะ ทุกๆคน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าผู้นั้นเป็นใคร แม้กระทั่งสัตว์ตัวตัวหนึ่ง เราก็เข้าไปตัดสินเขาไม่ได้นะ เห็นหมาเดินมาเนี่ยอยู่ๆมันกลัวว่ามันจะมากัดเพราะใจเราปรุงแต่งเราไปตีมันก่อน เห็นไหมเนี่ยสร้างทุกข์แล้วเนี่ย ทุกคนทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันกระจกกรรมมันกระจกมันคือผลที่เราทำ ทำใจให้มันยอมรับในสิ่งเหล่านี้ พอใจกับสิ่งที่มันมีอยู่ ตั้งใจที่จะดูใจของตัวเองอ่ะใจของเจ้าของอ่ะเพียรที่จะรู้จักตัวเอง ชีวิตเนี้ยมันมัน เหลือกันอยู่ไม่กี่วันแล้วค่ะ กว่าเราจะมารู้กว่าจะได้มาฟังธรรมกว่าจะได้มา เข้าสู่เส้นทางของการศึกษาธรรมะเนี่ยศึกษาการ หาทางหลุดพ้นเนี่ยมันยากเหลือเกิน เราทำกันมาหลายภพหลายชาติกว่าได้มาปฏิบัติ เสียดายเวลานะคะ ดูข่าวก็ไหลไปกับข่าวหลงยึด ข่าวเขาบอกว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพโอ้ยซื้อบ้านที่กรุงเทพแล้วทุกข์ ทุกข์ว่าเออเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมเดี๋ยวจะต้องไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัดเงินก็ไม่มีเงินก็ไม่พอ ทุกข์ไปละยังไม่เกิดเลย ทำไมไม่ทำตรงนี้อ่ะรู้แล้วว่าภัยพิบัติมันจะมาแผ่นดินจะไหว ฟ้าจะถล่ม วันข้างหน้าการตายมันต้องเกิดขึ้น ทำไมไม่รีบกลับมารู้สึกตัวไม่รีบมาเจริญสติไปเฝ้าเกาะอยู่กับข่าวอยู่ทำไม มันน่ากลัวนะคะ เกาะยังไม่พอนะปรุงแต่งได้ยินก็ไปเกาะกับเสียง ยืดเอามาว่างเมื่อไหร่ก็คิด ปรุงแต่งไปเรื่อย เรามาปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อให้รู้จิตรู้ใจเพื่อออกจากกองทุกข์ไม่ใช่เพิ่มทุกข์นะคะเพื่อนๆลองเฝ้าสังเกตใจตัวเองดูสิ วันเนี้ย ทำเนี่ยความรู้สึกตัวได้กี่ครั้ง ตรงนี้แหละหนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจเนี่ย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องมาร้องไห้ไม่ต้องมารักใครแล้วไม่ต้องมาเกลียดใครแล้ว เหนื่อยกันซะเถอะค่ะ เหนื่อยเหลือเกินเกิดมาหลายล้านอสงไขยเคยเห็นน้ำตาตัวเองกันบ้างไหม เคยนับกันบ้างไหมคะว่าวันวันหนึ่งเสียใจไปกี่ครั้งทุกข์กับอะไรมาบ้าง บางคนอะ บอกว่า นี่เคยทำคลิปทุกข์เพราะรัก มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า โชคดีค่ะที่เป็นโสด ทุกข์เพราะรักอย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่ารักนะคือรักชู้สาว คนเข้าใจแค่นี้เองความรัก ไม่ใช่ ความรักนั่นหมายถึงทุกอย่างอะ วัตถุคนสิ่งของ ทุกอย่างที่เขาเรียกว่ารักที่เรากอดรัดน่ะ มือถือเนี่ยเรามีแล้วเนี่ย ดูสิ มือถือเนี่ยหายเนี่ย เรายังทุกข์เลย นี่แหละเพราะรัก เพราะยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งที่มี หมายถึงสิ่งนี้ แต่วิพูดในคลิปมันพูดไม่หมดแค่ เพราะว่ามีคนมาปรึกษาเรื่องทุกข์เรื่องของความรักเรื่องนั้น วันนั้นวิก็เลยตั้งใจพูดแค่เรื่องนั้นให้เขาฟัง แล้วก็เลยอัดคลิปไว้ ทีเนี้ยกลับมาเรื่องนี้ต่อว่าเรามาฝึกฝน เรามาฝึกฝนใช้เวลาที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่ากับการเกิด การที่ได้เกิดมาเป็นอัตภาพของมนุษย์เนี่ยนะ ในภพชาตินี้ชาตินี้ มันแสนโชคดี มีบ้านหลังเนี้ย ก็คืออาการ สามสิบสอง เนี่ย ที่ครบ สามสิบสอง เนี่ย บางคนบอกว่าน้อยอกน้อยใจว่าเกิดมาหน้าตาไม่สวย เกิดมาไม่สวยเหมือนเพื่อน ไม่สูงเหมือนเพื่อน ไม่หุ่นดีเหมือนเพื่อน นั่น เห็นไหม มันไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี เราอะได้อาการครบ สามสิบสอง มาเนี่ย บุญวาสนาอันยิ่งใหญ่แล้ว ที่ขาไม่ขาดตาไม่บอด อาการ สามสิบสอง เนี่ยมันยังตั้งอยู่เนี่ย อย่างบริบูรณ์เนี่ย โอ้โห โชคดีนักหนานะคะ เราจงพอใจในสิ่งที่มี อย่าไปเปรียบเทียบ กับคนที่มีมากกว่าเรา หรือน้อยกว่าเรา เราพอใจเราอยู่ตรงเนี้ย ทำใจให้มันพอ พอใจกับใจที่พอนี่มันคนละเรื่องนะคะ ใจที่มันพอนะมันจะยอมรับได้กับสิ่งที่เรามี แล้วใช้ในสิ่งที่เรามีให้เกิดประโยชน์ที่สุดในชาติเนี้ย เราได้อาการ สามสิบสอง มาแล้วเนี่ย ร่างกายขันธ์ห้าตอนนี้แข็งแรง หรือไม่แข็งแรงก็ตาม ให้เราพิจารณา บางคนบอกว่าเกิดมาก็ป่วยทั้งชีวิตเลย ปวดนู่น เจ็บนี่ ผ่านั่น ไอ้นู่นหัก ไอ้นี่ผ่า เยอะแยะมากมาย เป็นมะเร็ง ยกมาเลยค่ะ ยกสิ่งเหล่านั้นน่ะ มาพิจารณา อย่าไปยึดมัน อย่าไปยึดกับตัวที่ทุกข์ กับตัวที่มันเป็นอยู่ เรามาเฝ้าพิจารณาดูสิ มองในแง่ของกรรมอ่ะ โอ้ ช่างโชคดีเหลือเกิน เนี่ย เขาเรียกว่า อ่า เปลี่ยนจากขั้วลบให้มันมาเป็นขั้วบวก เออ ในเมื่อชีวิตเนี่ยมัน มันแสนสั้นแล้วเราป่วยเนี่ย เรามาเฝ้าพิจารณาดูในกายสิ เห็นความเสื่อมของกายไหม เห็นตั้งแต่เด็กเนี่ยร่างกายเราเป็นยังไงมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างขันธ์ห้าไหม จากเนื้อที่มันตึงๆตอนนี้มันหย่อนมันคล้อยมันคลายดูสิ ดูมันไปแบบนี้ยกขึ้นมาพิจารณาเห็นความเสื่อมพิจารณาความเสื่อม อย่าไปยึดในความเสื่อมแล้วเอามาทุกข์ นี่เราต้องเปลี่ยน เอาทุกข์ มาเป็นตัวพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาในการเข้าใจ สิ่งใดที่เรามีอยู่เนี่ยยกขึ้นมาพิจารณาเลยคนที่ที่ทุกข์เรื่องขันธ์ห้าก็คือป่วยเนี่ย พิจารณาเรื่องขันธ์ห้าเลยค่ะพิจารณาเรื่องทุกข์ก็แหละทุกข์ที่เราเป็นอยู่เนี่ย เราทุกข์เพราะรักเราก็ดูเนี่ยดูสิใจเรามันเป็นยังไง ทุกข์เพราะร่างกายก็ดูสิมันเป็นยังไงพิจารณาสิ่งเหล่านั้นเอามันมาพิจารณา พิจารณาในสิ่งที่มันมี อย่าเอามันมาเป็นภาระ ที่ทำให้มันหนักให้มันอึ้งลงไปผูกมัดมันเข้าไปอีกถ้าเราไปตอกไปย้ำมันว่าโอ้ ฉันป่วยฉันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมันทุกข์มันเพิ่มความทุกข์มันไม่ได้ลดความทุกข์นะคะเรากำลังซ้ำเติมตัวเอง เรากำลังทำร้ายตัวเอง วิฟังหลายๆคนนะโทรมาคุยกับวินะ เขาบอกว่า ในอดีตนะ สามีเนี่ย ตะตะคอกดุดุเขาตลอดเวลาเลยเขาก็มีแต่ความน้อยใจ น้อยอกน้อยใจ ก็โทรมาเล่าให้ฟังก็บอกนั่นแหละกระจกกรรม ถึงตอนเมื่อก่อนเราเราทำกับเขาเราไม่รู้ไงชาติเนี้ยเราต้องมาชดใช้กับเขาอะ เรายอมรับสิเราเห็นสิโอ้ เราเคยทำกับเขาไว้ใจมันน้อมยอมรับ ยอมรับยังไงไม่ใช่ไปนั่งเถียงนั่งด่ามันทะเลาะกันไม่เลิก ยอมรับยังไงถ้ามันได้ยินแล้วทุกข์เราก็เดินหลบไปสิ เรายอมรับผลของการกระทำพอใจมันยอมรับเนี่ยตอนนี้พี่เขาดีขึ้นละ พอเขาได้ฟังสิ่งที่วิพูดว่าเออทุกอย่างมันเป็นกระจกกรรมนะ วันหนึ่งที่เราต้องมาใช้เขาเราจะมาโอดครวญเออมานั่งเสียใจทุกข์ใจนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้เรากำลังชดใช้ เขาบอกว่าตอนนี้เขาสบายมากเลยใจเขาดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าอะไรเขาเข้าใจกฎแห่งกรรม นี่แหละทำไมเขาถึงได้ให้เรา พอเราเข้าปฏิบัติธรรมมาเริ่มเข้าสู่ในการภาวนาเราก็จะเข้าใจกฎแห่งกรรมเข้าใจผลของการกระทำ มันจะเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ เราอะ ทุกๆวันเนี่ยเราทุกอย่างอะเอาทุกอย่างที่มันผ่านนะผ่านตามาเนี่ยก็ยึด เมื่อใดที่สิ่งใดที่มันผ่านเข้ามาเสียงที่มันผ่านมาเนี่ยเรากระโดดเกาะเอากลับมาไว้ที่ใจเราแล้วนะ แม้กระทั่งเดินผ่านป้ายเดินผ่านป้ายอ่านตัวหนังสือไว้เนี่ยลองมานั่งอยู่เฉยๆสิตัวหนังสือมันยังขึ้นมาเลยมันยังขึ้นมาให้เราคิดเลยเห็นไหมเอาอะไรกับชีวิต ทุกอย่างมันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ข่าวสารที่ได้ยิน มันได้ยินแล้วเราต้องจบกับมันนะ อย่าเอามันยึดมาแบกเอาไว้ เอามาเป็นภาระเนี่ย ภาระในชีวิตเห็นไหม แบกข่าวสารไว้เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่าแผ่นดินจะไหว โอ้โห ทุกส่งข้อความมาหาวิเพียบเลย ทุกคนเดียวไม่พอมาแชร์ให้เพื่อนอีก ดูสิ แบ่งกันทุกอีก ถ้าเพื่อนไม่มีสติก็ทุกไปด้วยกันแชร์เข้าไปอีก โอ้ เห็นไหม มีสตินะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทั้งหลาย จงใช้ชีวิต เนี่ย พอมันรู้ไปแล้ว มันไหลไปแล้วทำไงอะ เริ่มใหม่ วินาทีนี้ เอาเลย กลับมารู้ตัวเนี่ย นั่งอยู่ให้รู้ สมัยก่อนวิก็นั่งทำงานอย่างเงี้ย เป็นเหมือนพี่ๆทุกคนนั่นแหละ ที่ยังต้องส่งบริโภคข่าวสารอยู่ก็ไหลตามเหมือนกัน ได้ยินข้างบ้านทะเลาะกับผัว โอ้ มันนั่งวิพากษ์วิจารณ์กับข้างบ้านแล้วมาเล่าให้กันฟัง ได้ยินไหม ข้างบ้านเขาทะเลาะกันน่ะ เรียบร้อย มาเป็นของตัวเองเรียบร้อย <laughs> เนี่ยเห็นไหม เราด้วยความไม่รู้ของพวกเราอะ เราฝึกนะ เราฝึกหันกลับมาดูตัวเองนะ ฝึกเนี่ย เรื่องมันอยากพูดอยากคิดอยากทำ ฝึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย เมื่อไรที่เรากลับมารู้สึกตัว มันจะเริ่มเห็น เริ่มเห็นความเลวของตัวเจ้าของ เลวเลว พอเข้า พอเริ่มเห็นตัวเองเลวเนี่ย เริ่มเข้าท่าแล้วนะ เริ่ม เริ่มเข้า เข้ามาสู่กระแสของการภาวนา มันเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องละ เริ่มเห็นความเลว ความไม่ดี ความฟุ้งซ่านของตัวเองเนี่ย ฟุ้งซ่านไปเอาเรื่องของภายนอกเข้ามาข้างในเนี่ย ต้องแบกเป็นภาระทั้งนั้นเลยเนี่ย วิเห็นนะ เมื่อก่อนวิก็เป็นอย่างนี้แหละ วิยิ่งเห็นวิยิ่งสงสารนะ ยิ่งเข้าใจเลยนะว่า เออ มาเถอะ มาเส้นทางตรงนี้เถอะ แล้วก็บอกอยู่ทุกๆครั้ง บ่อยครั้งเหลือเกิน ทุกคลิปที่พูดว่ากลับมารู้ตัว อยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาเนี่ย วินาทีต่อวินาทีอยู่ อยู่แค่นี้แหละ ปัจจุบันขณะเนี่ย มันสลัดมันทิ้งทุกอย่าง มันปล่อยมันวางทุกอย่าง แต่มันค่อยๆปล่อย ค่อยๆวาง ค่อยๆสละออก มันไม่ใช่รู้สึกตัวครั้งเดียวแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่นะคะ มันต้องสะสมสะสมสะสม เพราะเราสะสมมาเยอะ เราสะสมมาหลายล้านอสงไขย วันหนึ่งเนี่ย จะมาทิ้งโพะเดียวเนี่ย โอ้โห มันจะ จะ จะเยอะเกินไปและจะมากเกินไปนะ พวกเราเนี่ย เสียเวลานะคะ เสียเวลา ดึงตัวเองกลับมาให้ได้นะคะ วิน่ะ ก็ภาคเพียร ภาคเพียรที่จะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ะว่า เออ กลับมารู้ตัวนะ กลับมารู้สึกตัวนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม เพิ่มสติเพิ่มปัญญาให้กับเรา เรื่องความเสื่อมของโลก ความเสื่อมโลกมันก็คือหมายถึงว่าดินน้ำลมไฟเนี่ย ธาตุใดมันไม่สมดุลมันก็เสื่อมมันร่างกายขันธ์ห้าเรานี่แหละ แผ่นดินไหว ฟ้าจะถล่ม พายุจะเข้า ฝน น้ำท่วม โอ้ สารพัด หิมะตก นั่นแหละ มันเป็นความเปลี่ยนแปลง มันเป็นความไม่เที่ยง มันเป็นความเสื่อม เหมือนสังขารเราเป๊ะเลย เหมือนกันเลยให้เราพิจารณาถึงนั้น ถ้าเรายังมัวไปกังวลกับสิ่งข้างนอก เราลืมอยู่นะ ลืมตัวที่จะมารู้สึกตัวอยู่เนี่ย เราก็ตายไปกับกองทุกข์เหล่านั้นน่ะ เราก็กลับมาเกิดแบบเนี้ย ชาตินี้โชคดีนะคะ สะสมบุญมาดี พร้อมแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มีอาการครบ สามสิบสอง ได้มาได้ยินธรรมะ ได้มาฟังธรรม ได้มาฟังคำบรรยายของผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านบรรยายธรรมให้ฟัง น้อมรำลึกนะ น้อมกลับมาตรงนี้นะคะ อย่าไปเสียเวลา เวลามันช่างสั้นเหลือเกิน มันน้อยเหลือเกินเนี่ย เสียดาย เสียดายเหลือเกินวิอ่ะ พอวิมาถึงตรงนี้แล้ววิหัวใจวินะ อยากจะแบบให้ทุกคนเนี่ยมันเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจอ่ะ มันทำได้ยาก เพราะแต่ละคนก็สะสมมาไม่เหมือนกัน วิพยายามเนี่ย วิธีเส้นทางตรงนี้ที่วิบอกว่าคำว่าปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ตรงอย่างเดียวเลยนะ ตรงไม่มีเลี้ยว ไม่มีโค้ง ไม่มีอ้อมตรงไหนเลย รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะหนึ่งขณะหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่หลงแยกซ้ายแยกขวาเลย เมื่อใดที่เจออะไรที่ผ่านเข้ามา หูได้ยินและใจไปคิดก็รู้ ใจส่งออกไปข้างนอกก็รู้ ทุกข์ก็รู้ กลับมารู้ กลับมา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  มันจะปล่อย มันจะทิ้ง มันจะวางไปเรื่อยๆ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  มันวางจนมันวางได้หมดทุกเรื่องนะคะ ที่วิยังไม่พูดรายละเอียดของสภาวธรรมหรือไม่ได้บรรยายไปว่าธาตุแล้วมันจะส่งเป็นพลังงานสิ่งเหล่านั้นสิ่งนี้วิว่ามันเป็นเป็นธรรมะที่ค่อนข้างละเอียด แต่คำที่วิพูดอะว่าอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยมันเป็นขั้นพื้นฐาน และสุดท้ายท้ายสุดมันก็อยู่แค่ตรงนี้จริงๆ มันรวมกันอยู่เนี่ยแค่คำง่ายๆแบบนี้ล่ะ เราวิ่งแสวงหากันเนี่ย หานิพพาน หาความหลุดพ้นจากการพ้นทุกข์จากการเกิดเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่เรานี่แหละ แค่เพียรที่จะทำให้มันรู้ ความพยายามของเราเพียรที่จะกลับมา เพียรที่จะกลับมา รู้แค่นี้แหละ รู้แบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวเราจะรู้และเราจะเข้าใจในรายละเอียดของมันเอง ที่วิไม่อยากจะพูดเรื่องสภาวธรรมหรืออะไรมากๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดเป็นสัญญาทำให้เพื่อนๆน่ะ ไหลไปคิดไปปรุงแต่งว่ามันใช่อย่างนี้ไหมมันเป็นอย่างนี้ไหม สู้เราปฏิบัติเองแค่ปัจจุบันขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดปฏิบัติเองรู้เองเห็นเอง พอเจอปัญหา ไม่ต้องมาถามวิก็ได้ถามครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ได้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ยบางคนเนี่ยเข้ามาถึงว่าโอ้ ถาม สภาวะธรรมเนี่ย ทำไมไม่เล่าถึงสภาวะธรรมบ้างว่าเดินไปแล้วเห็นอะไร วิก็เล่ามาพอสมควรแล้วแต่วันนี้วิจะเอาแต่หัวใจของการปฏิบัติธรรมว่าทำยังไงให้มันมา มารู้มาอยู่กับกายให้ได้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไอ้สภาวะธรรมที่เจอไม่ได้สำคัญเพราะแต่ละคนนะก็แตกต่างความละเอียดของจิตมันก็แตกต่างกันไป แต่ทำยังไงให้มันละให้มันทิ้งให้มันปล่อยให้มันวางให้มันมาอยู่กับปัจจุบันขณะตรงนี้นะคะสำคัญที่สุด เป็นหัวใจสำคัญหลักใหญ่เลยว่า มันจะเจอทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันขณะคุณจะทิ้งทุกอย่างได้เลย คุณจะหยุดเกิดก็ได้ก็เพราะปัจจุบันขณะนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ